โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้ <laughs> เป็นไลฟ์ Sexy Line Day นะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆยังมี Sexy Line อีกหลายเคสเลยต่อจากต่อจากวันนี้นะ แต่ว่าของเคสของหมอไอซ์หมดแค่เคสนี้นะฮะ ก็ต่อมาจะเป็นเคสของหมอท็อปกับหมอไปนะครับก็
อืม
อ่าหมอมาเล่าเคสให้ฟังก่อนเป็นเคสรีวิวนะฮะ จริงๆเคสนี้เคสนี้ไม่ใช่เคสรีวิวแต่คนไข้บอกเองเลยว่าให้รีวิวได้อยากเห็นนะฮะว่าอยากเห็นทุกคนอยากมี snapshot ของตัวเองว่านะเฮ้ย การเปลี่ยนแปลงหลังทำทันทีเป็นยังไง เคสนี้ก็เลยบอกหมอเลยว่าเอาเลยหมอไลฟ์ได้เลยนะฮะ ก็เคสนี้เป็นเคสหญิงไทยนะ อายุ สามสิบเอ็ด น้ำหนัก สี่สิบหก สูง ร้อย เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบสอง
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสอง โอเคสูง
ค่ะ
ร้อยห้าสิบสอง นะฮะ ก็มา มาจากต่างจังหวัดนะฮะ เข้ามาเพื่อจะทำ Sexy Line เลยนะฮะ ก็
อืม
ต้องบอกว่าเคสนี้เป็นเคสคุณแม่ด้วยนะฮะอ่า
อ่า
เป็นเคสคุณแม่แล้วก็ ผิวยังไม่หย่อนคล้อยเยอะมากนะฮะผิวมีความย้วย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ถึงกับย้วยแบบหนักมากนะฮะ ก็ยังสามารถทำอะไรได้เยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
ก็
อืม
เคสนี้หมอก็ดูดหน้าท้องเอว เคสเคสแต่ว่าเคสเนี้ยทรงทรงมาดีอยู่แล้วนะฮะ ทรงมาดี
อืม
แต่ว่าแค่มีไขมันปกหมดเลย แต่ช่วงช่วงคำว่าทรงมาดีของหมอหมายความว่าไอ้ช่วงช่วงช่วงเอวฮะ
อืม
ช่วงเอวระหว่างกระดูกเนี่ยจนถึงอ่าซี่โครงเนี่ยมีมีช่วงกว้างนะฮะ ถึงโอเคตอนตอนก่อนทำอ่ะเขาจะมีเขาจะเป็นทรงตรงเลยนะ แต่ว่าพอตรวจร่างกายมาช่วงช่วงตรงเนี้ยเขามีเขามีช่วงกว้างอยู่ เพราะฉะนั้นเราเคสที่เป็นลักษณะแบบนี้เราจะสามารถทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะ ยิ่งเราเวลาเราเราเอวเนี่ยเราจะเหลาได้แบบโค้งโค้งโค้งแบบโค้งเลยฮะ จากเดิมให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเคสภาพ before นะ ภาพ before เนี่ยคือแบบเป็นแท่งตรงเลย แต่ตรวจร่างกายเนี่ยคือช่วงช่วงกว้าง ช่วงช่วงที่เป็นกระดูกของเขาอะฮะมีช่องว่างให้หมอทำได้เยอะนะฮะ เพราะงั้นก็เหลาเอวเยอะเลย แล้วเคสนี้ระบุหมอเลยบอกว่าหมอขอขอแบบเอวขาด <laughs> เอาแบบเอวขาดเลยนะเอาแบบเอว
เออแกขาดเลย
เอวเอวเอวแบบบางเฉียบ อ่าหมอก็จัดให้เลยนะฮะ แล้วก็เคสนี้ขอเป็น
อ่า
Sexy Line ที่แบบฝังลึกนะฮะ หมอก็เคสนี้ดูดทิ้งอยู่แล้วไม่ได้เติมนะฮะ แล้วเคสนี้ก็หมอเลยใช้เป็น Vaser Smooth เพราะต้องการฝังลึกเต็มที่เลยนะฮะ ก็ใช้เป็น Vaser Smooth สองจุดสอง
อืม
นะฮะ ก็สามารถดูดไขมันทิ้งได้ออกมาเยอะนะฮะ ก็เคสนี้เป็นเคสไซส์ S ถึง M นะฮะ อ่าเรามาดูภาพ before กัน อันนี้ นะโอเคเห็นไหมว่าทรงคนไข้เป็นทรงตรงเลยให้ดูให้ดูเลยเห็นไหมตอนแรกเป็นทรงตรงแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้ากระดูกแนวกระดูกจริงๆกระดูกจนถึงกระดูกซี่โครงอ่ะช่วงเนี้ยของคนไข้อ่ะค่อนข้างค่อนข้าง กว้าง
ก็อืม
นะพอกว้างมากปุ๊บมันสามารถเล่นอะไรได้เยอะนะฮะแล้วก็อันนี้หน้าท้องก่อนเดิมนะจะมีช่วงตัวหนามีพุงหมาน้อยนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่ามีพุงหมาน้อยอันนี้เราก็ต้องการเหลาให้แบนเรียบเลยคือเคสเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการแค่แนวตรงนะเราต้องการแบบยุบลงไปเลย
อืม
นะซึ่งเคสนี้ทำได้อยู่นะ อ่าแล้วก็ให้ดูหน้าหน้าเห็นไหมว่าจะมีพุงหมาน้อยอยู่แล้วก็ช่วงเอวเนี่ย เป็นแทบจะเป็นแท่งตรงเลยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าช่วงช่วงเนี้ยของเขากว้างเพราะงั้นเราจะสามารถเหลา เอ โอ เอส ได้เยอะแล้วก็แต่เคสเนี้ยหมอต้องเอาก้นเขาออกนิดนึงต้องดูดก้นออกหน่อยนึงเพื่อจะได้สมมาตรนะฮะโอเคแล้วก็เคสเนี้ยเราทำ
อืม
Sexy Line ด้วยนะก็จะทำเป็นเคสนี้เอาเป็นแบบ Sexy Line เป็น high def คือต้องการความธรรมชาติเพราะงั้นอ่ะเราก็จะเราไม่ได้แค่ฝังลึกอย่างเดียวเราจะฝังแล้วก็มีการดูดด้วยเทคนิคที่ดูดหมดดูดไม่หมดในบางตำแหน่งนะครับเพื่อให้ออกมาธรรมชาติที่สุดนะโอเคก็เมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนะว่าตอนเปิดเคสว่าการทำหลังทำเป็นยังไงเนาะอ่ะมาให้ดูกันดีกว่าอ๋อเคสนี้หมอลืมบอกไปเคสนี้ดูด Vaser Smooth สามร้อยหกสิบองศานะหน้าท้องเอวเนี่ยได้ออกมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซีซีนะฮะอันนี้คือไขมันอย่างเดียวนะไม่ใช่รวมน้ำนะโอเคก็เคสนี้ไม่เจ็บแน่นอนเพราะวางยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ครับวิสัญญีแพทย์ของเราน่ารักมากขอเสียงหน่อยครับ
อืม ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเคสหลังทำกันนะโอเค
<laughs> ค่ะ อ๋อ
นะครับอ่า
เอวขาดสมใจเลยค่ะคุณหมอ
อ่าเอวขาดสมใจ นะครับก็เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะโอเคดูตรงนี้อ่ะ
<laughs> อืม
อันนี้อันนี้เป็นช่วงเอวนะครับนะตอนตอนแรกหนาหนาปักอย่างนี้เลยนะฮะเป็นแท่งตรงอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
อันอันนี้ให้ดูหลัง เนี่ยมันตอนแรกจะเป็นแท่งตรงอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็พอดูดออกปุ๊บก็ เราได้เอวคอดแบบเอวบางเลยเอวบางเฉียบนะฮะ
อื ม
นะครับแล้วก็เห็นแนว sexy line ตรงนี้เนาะเนี่ยเราทำแนว sexy line เอาไว้ให้เหมือนมัดเหมือนมัดกล้ามเนื้อ อ่า
ค่ะ
ทำให้ดูธรรมชาตินะฮะเราไม่ใช่แค่ฝังลึกไว้อย่างเดียวคือมันจะมีเรื่องเทคนิคอีกนิดหน่อยที่ทำให้ดูมีความนูนมีมิติด้วยไม่ใช่แค่ว่าดูดแบนราบทั้งหมดแล้วก็ฝังลึกไว้อันนั้นจะดูไม่มีมิติและดูไม่ธรรมชาตินะฮะ
อ่า ใช่ค่ะมีมิติ
เห็นไหม คือตอนนี้เห็นไหมว่ามันจะมีทุกทุกมุมจะมีมิติหมด
อืมใช
เนี่ยจะเหมือนคนเหมือนคนออก่กำลังกายจริงๆ
สวยมากเลยค่ะโห เอล เอส เลย อืม
นะครับ เนี่ย
ใช้เวลาทำนานไหมคะคุณหมอเคสนี้
ก็ เคสนี้เหรอประมาณเคสนี้ประมาณสองชั่วโมงได้นะฮะเคสนี้เคสนี้ไม่ไม่ถึงกับยากมากนะฮะก็ใช้เวลาไม่นานมากแล้วก็เคสนี้เคสนี้คนไข้ไม่เจ็บเลยเพราะว่าคนไข้วางยา
อ๋อ อืม อืม <laughs> อุ้ยมีแต่คนชมค่ะคุณหมอสวยมากสวยมากเลยจริงๆ
นะครับ อ่า นะครับโอเคก็ทำทำมีเนี่ยคือเคสเนี้ยเราเน้นคือต้องบอกว่า
อ่า
sexy line จริงๆมันไม่ใช่แค่แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเห็นไหมว่าแนวแนวกล้ามเนื้อของคนเราจริงๆมันมันมันวางเรียงไม่ใช่แค่เป็นแนวตรงฮะมันจะวางเรียงออก
อ่า
มีความความไม่ได้ตรงซะทีเดียว
อ่าออกวีนิดนึง
แล้วมันจะออกมาเป็นแนวธรรมชาติใช่
นะ
เป็นทรงกรวยหน่อยๆใช่
อ่าทรงกลวยอะค่ะ
แล้วก็แนว sexy line คือแต่ต้องบอกว่าแนว sexy line ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะงั้นหมอต้องตรวจร่างกายก่อนว่า
อ่า
แนวกล้ามเนื้อของเขาเป็นยังไง แล้วเราก็วางตามแนวกล้ามเนื้อของเขาไว้นะฮะมันก็จะไม่ผิดแปลกก็จะดูธรรมชาตินะฮะ
อืม
แล้วเวลาที่คนไข้อ้วนอีกทีหนึ่งก็ไม่จะไม่แปลกอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ
ได้ค่ะ
โอเค แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากนี้จริงๆจะมีสองเคสแต่ว่าเคสของหมอหมดละนะฮะก็ต่อมาจะเป็นเคสของหมอท็อปกับหมอไปต่อ เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นเคสรีวิวไหมถ้ามีเคสรีวิวไหนดีๆ ก็จะมาให้ดูนะ ถ้าคนไข้ยอมให้รีวิวนะ
ค่ะ
โอเคครับ ก็อันนี้หมอขอลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย